สบายดีนะ้มื้อนี้ก็อยู่กับช่องอนสุวรรณพลชาแนลนะมอนี่เฮากาส็สซมาแบบปูยาแนวเนาะปูยาแนวกัโลว่ามาเมินกันว่าสร้างราวของเฮานี่ปูกันแบบใดแล้วก็มีเทคนิคแบบใดเดี๋ยวมาติดตามกันเบึ่งเนาะวันนี้เนาะก็เป็นห้องโถห้องโถของเฮากะโลเป็นเทียบมหอยละเราจะมายายาแนวเนาะ ก็ยาแนวที่เฮาไซก็จะเป็นของตัวนี้นะกาวยาแนวเดสโกคลาสิกเนาะตัวนี้ก็สีขาวเดี๋ยวเฮาก็จะมาเบิ้งวิธีการเฮ็ดกันเลยที่คาดกูได้นะเนาะเฮาก็มีตัวนี้เฮาไปซื้อมาไม่ไม่เลยเฮาก็จะเป็นอาวุธ เครื่องมือในการช่วยปูเนาะเอาก็สิตัดตัวนี้ตัดโซนตัวนี้เนาะเพื่อเฮ็ดเป็นตัวอันปูนะตัวเคี้ยวเข้าแล้วเบิ่งวิธีการกันโอเคเนาะจากนั้นเราก็เอายานแนวผสมน้ำอันนี้ก็ได้สร้างของเราเนาะสร้างซื้อมาจากไหนไอ้แม็กเนาะแม็กเรียนน้ำคนละคนเปนผู้เป้าสาวพร นี่เนาะแล้วก็เอากระใส่เกลียงคนคนเข้ากันมันช่วแเล่าไ,ไม่มาใส่กใส่อีกไปจันทร์สิทธิ์พี่คนเด่นดีเอ็นโชยมาคัดเท่กันเองอือนี่บูชาติเบบเลยันน้อยเนาะขันเทิงกันไป ตีตตตใีให้มันเข้ากันนี่มันละลายแรงพดทธวะเพิ่มมันไปอีกแล้วมันแหลวเกินไปล้วก็ไม่คนเกินไปพอดีเป็นเนียหนียวในนึงเลนะลงยุทธอะคลายเพลงมายืมกันอีก ามฮ็ดส่งไม่ส่งส่ง,สงโอนสิวันณุนชินเนียอันนี้ลงใปคลิปแบบทั่วไปเลยการสร้างโอรหรือว่าชีวิตการเมืองต้อง,องเทาเาสร้างสร้างบันไดวะ ไปเกลบเกลบนี้เอาเกลบไม่บ้าเอาเกลบไม่เลยเนี่ยของเก่ตอนนี้ของปอมของปอมเลยของเกล็ดอ่าแสงนั้นนายสร้างมือกันสิปาดเกลบเอาแต่ส้นบ่โซนเนาะปาดให้มันเจย์เนาะหน่อยให้เป็นเจย์เจย์ลงอันนี้ไว้ถืออันนี้เกลบซื้อมาจะตลาดเลยซื้อมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ มันเกือบเหมือนเมืนเกือบเก่าเลยเนาะเมืนเกือบเก่าเกือบใหม่ๆเลยเกือบเกาปาดเาปาดเกือบใหม่เลยงินใหม่เนาะบอเจ้าเกือบเก่าเีซับซ้อนเดี๋ยวไปมาาปาดเอาก็ปาดชิงเฉียงันเป็นแบบเรียม เป็นแบบ mhm. เจย <itious. S 2> ลงมันจะไี่เข้าตรงนี้บ่ <interf drink. S 2> อันนี้บ่เข้าอ่ะอืสั้นเอาออกอีกดตดตดออกสุดตรงนี้บ่ะเรื่อยีบลงดีเน๊อเรื่อยเราก็สุกไปอืมเนี่ยสุดแล้วปาดเจย์เจย์ลงมีดบุกค่อยเข้าไปในนะครับเตอร์เ ไปยินเสียงวะเนี่ยบพาว่าอยู่ไทยเขาปลูกเฮดจังเลยเนาะอยู่ลาวเฮดสิ่งมันเป็นลำแหลมเนาะทางอันชุนอันมัน เป็นอาวุธสำหรับการปูยานยวได้บอกในฉากบุได้บูได้เหอเจอแต่เพียงไดมีต้องมีข้าวปั้นรดเดียวเลย มีบูได้แ้วบูได้ชงานจะไม่ซางางจังูยันเดวนี่บ้านน้นี่ขั้นตอนนี้พอดยับง่ายๆเลยเนาะมันจะลงห้องดีหอเปล่อือก็ง่ายมันน้อยลตเทคนิคนบบเทคนิคคือนก่าวยพ้อยบอก ตัวมุมตัวจริงละเอียดไอยาวไปตามห้องกลางนั้นเลยแปะๆละแลละก่ข้างหลังไนวตรงข้างิเก่าก็จะเขาลึกดีนะ ยนนอย่าแเนว้อีข้างยาวแลอืข้างเนาะอันนี้วะอ,อืมอย,ยาวเลยยาวแล้ว,นนลวจะลงแบบอ้องแบบเต็มเลย เนาะน่ันก็าจะเซดซตอกนี่โอ้โวดแล้วโคตรดีดีครับเราปูมาแหงนี่นลแหงเป็นเนื้อเป็นห้องเดวอาจจะละไมแห้งาะ Này rồi. Cái này nó à, hết cây cái này không là <laughs> cái cây leo đã, còn dạo này, này, hết hết à,

ไปนอกเลยโอเคคืน <toys> ้ารโอเครับันนี้อ่ะเ็ิล่ะสำหรับที่นี่ประมานี้นะาคใมักกิ้นี่ก็ยังเป็คนไร้โกดเซกซัสคายไงรปบ้านขนคิมนาโกลา